บรรยากาศการแห่ของสเปอร์เนี่ยผมดูได้ สามสี่ ชั่วโมงโดยไม่เบื่อเลยนะเพราะว่า มันเป็น เรื่องที่แปลกหูแปลกตานะครับอย่างแรกก็คงจะเป็นเรื่องที่เรา ยินดีกับความสำเร็จนี้นะครับเพราะว่าเรารอมานานอย่างที่เรารู้กันนะนะ แต่ว่า เรื่องอื่นๆที่มันเป็นเสน่ห์เวลาขึ้นรถแห่แบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นชาวเมืองมาแสดงความดีใจและเห็นปฏิกิริยาระหว่างนักเตะที่มีต่อแฟนบอลตัวเองว่าเขา สนิทชิดเชื้อกันขนาดไหนหรือว่าแม้แต่ พวกผู้เล่นด้วยกันเองก็ตามนะครับเราเคยเห็นว่าอยู่ในสนามเนี่ยเขาอาจจะแบบ ปั้นหน้ายักษ์ใส่กันนะเพราะว่ามันเครียดมันกดดันในแต่ละเกมอาจจะมีต่อว่ากันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพอเห็นที่เขาแบบหยอกล้อกันสนิทกันใครสนิทกับใคร คือมันดูดูแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า ดูแล้วยิ้มตามไปด้วยเหมือนคนบ้าเลยเวลาที่แบบ เออทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับก็ยิ้มอยู่หน้ามือถือเนี่ยนะฮะตลอด สามสี่ ชั่วโมงที่ที่ได้เห็น ขบวนแห่นี้นะฮะพาเหรด ที่ทำให้ลอนดอนเป็นสีขาวหนึ่งวันเนี่ย ก็ <coughs> เป็นอะไรที่ดูได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่เบื่อเลย ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะใครที่ยังไม่ได้ดู ก็มีอยู่ในเพจแล้วก็ YouTube ของ Tottenham Hotspur นะฮะ แล้วก็มีประโยคทองประโยคเด็ดซึ่งเป็นไฮไลท์ด้วยของน้าแอน น้าแอนนี่ เขามักจะมี ข้อความที่เป็นภาพจำให้เราตลอดเลยนะก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องเขาจะคว้าแชมป์ในปีที่สองตลอดมาใช่ไหมพอทำได้นี่ก็กลายเป็น คำพูดที่อมตะนิรันดร์กาลเลยทีนี้มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์เมื่อคืนนี้เขาพูดถึงว่าซีรีส์ทีวีแกเปรียบเทียบกับซีรีส์ทีวีนะ ซีรีส์ทีวีที่ดีๆล้วนแล้วแต่ว่าซีซั่นที่สามเนี่ยจะดีกว่าซีซั่นที่สองอีกอือหือแค่พูดแค่นี้นะครับคนก็เฮกันทั้งเมืองเลยนะฮะ โอ้ก็ถือว่าขายเก่งขายเก่ง คือฟังตอนแรกเนี่ยก็คงจะ รู้สึกได้ว่าอีตานี่ขี้โม้มากนะ แต่พอมาคิดดีๆแล้วเนี่ยมันก็ถูกแล้วนะฮะที่แกจะต้องพูดเพื่อปลุกเร้าแล้วก็ สร้าง ไฟในตัวของนักเตะด้วยแล้วก็ เรียกว่าให้แฟนบอลนั้นได้มี passion ไปกับทีมด้วยว่าซีซั่นที่สามจะดีกว่าซีซั่นที่สองไปอีกอะไรทำนองนี้โดยเปรียบเทียบกับ ซีรีส์ที่ฉายทางโทรทัศน์นะนะขายเก่งอ่ะชอบชอบชอบ <laughs> คงไม่มีใครหรอกนะที่จะบอกว่าโอ้ยซีซั่นต่อไปอย่าเชียร์เลยมันจะแย่กว่านี้อีก แบบนี้หมดหวังกันตายเลยนะ แบบนี้ดีนะครับก็จะเป็นการสร้างกำลังใจแล้วก็ เหมือนกับ ทิ้งท้ายที่ end credit ในหนังอะว่าภาคต่อไปจะมีอะไรนะ สร้างความสนใจนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งแกก็ ดูแล้วปฏิกิริยาของแกเนี่ยก็เต็มไปด้วยความหวังว่ายังไงก็จะได้อยู่คุมทีมต่อไปเตรียมทำงานต่อไปในฤดูกาลหน้า แต่ก็มีข่าวลือมานะในตอนที่ จบเกมหลังจบเกม ที่ ซานมาเมสน่ะนะครับพอเราได้แชมป์ปุ๊บแล้วเนี่ย มีสำนักข่าวเขาก็เล่นข่าวว่า ผู้สื่อข่าวพยายามไปถามพวกนักเตะสเปอร์นะว่า สรุปแล้วเนี่ยอนาคตน้าแอนจะเป็นยังไงแต่ไม่มีใครตอบ เขาก็เลย เข้าใจไปว่า แสดงว่าสเปอร์เนี่ยอาจจะมีการพิจารณาอะไรบางอย่างแล้วได้บทสรุปแล้วว่าน้าแอนจะไม่ได้ไปต่อแล้วก็คนที่จะมาเสียบแทนก็คือมาโกซินวาพูดไปถึงขนาดนั้นเลย นะครับ แค่นักเตะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับน้าแอนเท่านั้นเองนะ ซึ่งพอมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ยนะครับ คือก็ต้องเข้าใจอะว่า นักฟุตบอลมันไม่ได้มี ไม่ได้มีเขาเรียกอะไรอะหน้าที่ที่จะไปพูดถึงว่าอนาคตผู้จัดการทีมตัวเองจะเป็นยังไงมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนะครับ ก็คงต้องไปถามผู้บริหารนะน้าแอนก็ยังพูดเองเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวน้าแอนเลยนะครับ มันก็หมายถึงว่าขึ้นอยู่กับผู้บริหารนั่นแหละที่จะเป็นคนตัดสินได้ นะก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับมันยังไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้นะครับแต่ว่าแนวโน้มอะไรต่างๆบรรยากาศต่างๆเนี่ย มันก็เป็นไปในลักษณะที่ ก็ยังดีอยู่นะใช้คำว่ายังดีอยู่นะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นสัญญาณรอยร้าวแตกหักนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับเจมส์แมดิสันก็ยังพูดถึงซอนฮึงมินด้วยนะ ก็เขาบอกว่า ซอนฮึงมินเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุดที่เคยรู้จักมาเลย เขา เข้ากับ ครอบครัวของแมดิสันได้แล้วก็เข้ากับลูกๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็มีภาพนั้นจริงๆนะตอนที่ ฉลองแชมป์อยู่ที่ซานมาเมสอะ แมดิสันก็อุ้มลูกน้อยลงมานะครับแล้วซอนฮึงมินก็แบบ ดูเอ็นดูเด็กคนนี้มากดูเป็นคนรักเด็กอ่ะแล้วก็มาหยอกมาหอมใหญ่เลย คือเขาเป็นคนที่ nice friendly อยู่แล้วนะซอนฮึงมินนะครับ เช่นเดียวกับตอนที่แห่เมื่อคืนนี้นะครับก็ สีหน้านี่เปื้อนรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลานะ เจมส์เมดิสันนี่ก็มาสไตล์แบบฮิปฮอปเลยนะครับไม่วางไมค์เลย <laughs> ก็ถือว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แล้วก็ เป็นภาพที่ผมว่าแฟนสเปอร์ก็ต้องจดจำอีกภาพหนึ่งนะครับกับการแห่ รอบเมืองในครั้งนี้นะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ นะครับ แล้วก็มีการ birthday ให้กับเบรนแดนจอห์นสันด้วยนะครับเบรนแดนจอห์นสันซึ่งเป็นผู้ทำประตูชัยให้กับเราได้นะครับในเกมชิงชนะเลิศนั่นเองนะฮะฮีโร่ของเรา นะณตอนนี้สกอร์ สำหรับ หนึ่งศูนย์ ที่เราชนะแมนยูได้ผู้ทำประตูยังเป็นเครดิตของเบรนแดนจอห์นสันอยู่นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เขาเกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ก็เมื่อวานนี้เลยตรงวันนะครับตรงวันก็มีการ birthday กันไปนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีเต็มสำหรับเบรนแดนจอห์นสันก็ happy birthday ด้วยก็แล้วกันเอาละเข้าสู่โหมดของการพูดคุยเรื่องก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดส่งท้ายแล้วครับเล่นในบ้านนะก็เตรียมฉลองอย่างเต็มที่หลังจากฉลอง ที่ขบวนแห่มาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย สิ่งที่จะเป็นปัจจัยสำคัญก็คือสภาพร่างกายนี่แหละเพราะว่าฉลองมาสุดเหวี่ยงเต็มเหนียวขนาดนี้ การที่จะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกว่าจะฟื้นฟูร่างกายอะไรต่างๆนะ คือเขาต้องไปใช้เวลาเกี่ยวกับการเตรียมขบวนแห่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ การมารวมทีมซ้อมเพื่อเกมสุดสัปดาห์มันอาจจะไม่ได้มีเวลามากมายเลยเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็คงจะได้เห็นนะครับ แน่นอนว่า จะมี สำรองแล้วก็ผสมกับดาวรุ่งลงเล่น หลายคนอย่างแน่นอนนะครับ แม้ว่าจะเล่นในบ้านผมดูแล้วไม่ได้เปรียบไบรตันเลยนะครับไบรตันเนี่ย ในฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นทีมระดับที่อยู่กลางๆตารางในเกมที่แล้วเนี่ยก็ยังเอาอยู่นะคือเล่นในบ้านแล้วก็อัดลิเวอร์พูลไป สามสอง นะครับ ดูความจริงจังพวกเขายังมีอยู่ผมมองว่าเกมนี้นะครับสเปอร์ก็คงจะหันมาใช้ชุดผสมแล้วก็คงจะเน้นแค่ไม่ให้แพ้ก็พอเดี๋ยวการฉลองแชมป์ยูโรป้าในบ้านนะสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะกร่อยลงไปเยอะนะครับ เราคงจะได้เห็นเบนเดวิสดันโซผู้รักษาประตูคินสกี้นะฮะ เจสเปนพวกนี้นะครับน่าจะได้ลงสนามนะครับโอโดแบร์มาทิสเตลที่ไม่ได้เล่นในนัดชิงก็น่าจะได้ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าทางฝั่งของ ไบรตันเนี่ยก็มีทีเด็ดอยู่ตลอดนะครับเน้นเกมรุก เพราะฉะนั้นดูแล้วเกมนี้เนี่ยผมว่า ใส่กันแหลกเพื่อ entertain แฟนๆจริงๆนะครับผลแพ้ชนะคงไม่ได้เน้นกันเท่าไหร่แล้วดูแล้วก็น่าจะกินกันไม่ลงน่าจะเสมอกันไปสักสองประตูต่อสองในเกมนี้นะครับ มิโตมะของไบรตันเนี่ยก็มีข่าวกับไบเยิร์นมิวนิกด้วยนะอืม เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับมาต่อคอมเมนต์กันหน่อยนะครับคลิปที่แล้วผมพูดถึงทีมยอดเยี่ยมยูโรป้าลีกไปนะครับที่ประกาศโดยยูฟ่านะครับเพื่อนๆแสดงความคิดเห็นยังไงกันบ้างคุณสดาบอกว่ายินดีกับโรเมโรด้วยนะครับสเปอร์เยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะครับโรเมโรก็ถือว่าคู่ควรนะครับกับทัวร์นาเมนต์นี้แข็งแกร่งจริงคุณโซดาครับบอกว่าฝันเป็นจริงสักทีครับผมคือตอนนี้เนี่ย เรียกว่า เรายังยังยังอยู่ในห้วงบรรยากาศของความชื่นมื่นนะครับไม่ว่าจะผ่านมาแล้ว สามวันสี่วันเนี่ยนะครับก็ยังรู้สึกได้ว่า มันยัง มันยังกลุ่นอยู่ในใจนะครับบรรยากาศในวันนั้นไม่ว่าจะเป็นในรอบชิงหรือว่าบรรยากาศ แห่นะครับรอบเมืองเมื่อคืนนี้ก็ยังติดตาอยู่นะครับคุณสุรพงศ์ครับบอกว่ากองหลังต้องยกให้ฟันเดอร์เฟนกองกลางแมดเดอร์กับเบิร์กวาวปีกซ้ายต้องซอนนี่กองหน้าจอห์นสันก็ถือว่า ยอดเยี่ยมฮะต้องให้เครดิตกันทุกๆคนเลยนะครับคุณจอห์นบอกว่าโรเมโรคิดจะไปจากเราอีกหรือเปล่าครับผมว่าก็ยังมีความคิดอยู่นั่นแหละนะ แต่ว่าพอได้โควต้าแชมเปี้ยนลีกแบบนี้อาจจะคิดหนักนิดหนึ่งอาจจะคิดหนักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางโน้นก็ดึงดูดเหมือนกันเพราะว่าแอตมาดริดเนี่ยก็เป็นทีมของลูกพี่ดิเอโกซิเมโอเน่นะคุณณัฐพงศ์ครับบอกว่ารถแห่ต้องผ่านสนามปืนใหญ่ <laughs> เออนะฮะตอนนี้เราก็ถือว่าอหังการได้ ทีมที่อยู่ร่วมเมืองเราเยอะไงลอนดอนเนี่ย ต้องบอกว่ามีส่วนแบ่งของทีมนั้นทีมนี้เยอะนะครับแต่ว่าเมื่อคืนชาว ท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยนะครับก็ออกมาแสดงพลังเยอะนะครับชาวยิดอาร์มี่ของเราน้องมินมินบอกว่าโรเมโรของหนูไม่น่าพลาดค่ะแกเทพสุดๆอ่านะครับก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมสมใจ คุณบัญชาบอกฤดูกาลเราต้องเสริมทีมให้ใหญ่กว่านี้เสริมเอเซ่เอมโบโมครับผมก็รอดูรอดูกันนะครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะกับตลาดรอบนี้จะได้ซุปตาคนไหนบ้างนะครับผมว่าเรามีกำลังซื้อนะครับตัว เบอร์ใหญ่สักคนสองคนอยู่นะนะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับคุณโอครับบอกว่า ผมเชียร์สเปอร์ตั้งแต่ยุคเดวิดพรีตเป็นผู้จัดการทีมอ่าครับผมก็ใกล้เคียงกันนะครับคุณปังปังปอนป่วนนะครับบอกว่าโคตรดีใจครับที่เราได้แชมป์ดูจนจบวันนั้นภูมิใจครับแน่นอนฮะ ก็เรียกว่าปลื้มปริ่มกันไปคุณณัฐวัฒน์นะครับบอกว่าฟานเดอร์เฟนน่าจะติดนะลูกเตะจากปากประตูลูกนั้นผมนี่เหวอเลยทักษะระดับ world class ชัดๆจริง ผมก็เชียร์นะให้ติดมาทั้ง ทั้งคู่เซนเตอร์เลยนะครับ คุณอนิวัฒน์บอกว่าสิบห้าปีที่รอคอยปีหน้าแชมป์ถ้วยหูใหญ่ครับอ่าเราต้องฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับคุณปิยะบอกว่า ถ้านายอันอยู่ต่อขอให้เป็นท่านเซอร์อเล็กซ์ที่ถอดแบบกันมาเป๊ะประมาณว่าพาทีมเป็นแชมป์แล้วได้แชมป์รายการอื่นๆแบบยาวๆแต่ก็ขึ้นอยู่กับท่านบอร์ดจะทุ่มให้แค่ไหนก็ไม่แน่นะครับเซอร์อเล็กตอนอยู่กับแมนยูเกือบจะถูกไล่ออกแล้วแต่พอได้ฟุตบอลถ้วยแล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็อย่างที่คุณปิยะบอกเลยว่าโอ้มามาหมดเลยทั้งแชมป์ลีกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์เอฟเอครับกวาดเรียบอะนะก็ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันนะครับไม่มีใครบอกอนาคตได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคุณเชกูบาร่าบอกว่าวันอาทิตย์นี้เอาเด็กๆลงได้เลยเพราะชุดใหญ่น่าจะยังไม่ฟื้นนะนะครับก็คงจะแฮงก์กันอยู่นะครับเออก็หนักอยู่นะหนักหน่วงดูดูจากสภาพอาการแล้วแต่ว่าผมว่าเออคงไม่ถึงกับขนาดที่จะปล่อยลงไปแบบวิ่งแล้วอ้วกในสนามหรอก <laughs> ไม่ขนาดนั้นนะครับก็คงจะต้องใช้พวก ชุดผสมนะครับชุดผสมนะ นะครับแต่ว่าพูดถึงเรื่องฉลองเนี่ยมันมันคงฉลองกันทุกเพศทุกวัยเลยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งหรือไม่ดาวรุ่งเนี่ยก็คงจะ หัวราน้ำกันพอสมควรนะครับแต่ว่าใครที่สภาพที่ดีกว่าฟื้นได้เร็วกว่านะฮะก็เป็นเรื่องของน้าแอนที่จะคัดเลือก สิบเอ็ด ผู้เล่นลงไปนะครับคุณสุวิทย์บอกว่าคู่ชิงปีนี้สูสีที่สุดในรอบหลายสิบปีตื่นเต้นสุดๆเกมสำคัญ Winner take it all ใช่ครับคือเดิมพันสูงมากใครที่ชนะก็ได้ไปหมดอ่ะได้ไปหมดเลยคนที่แพ้ก็เช่นกันเสียทุกสิ่งอย่างนะฮะก็คงจะ หวังว่าคงจะไปตั้งต้นใหม่ได้สำหรับแมนยูนะครับก็ให้กำลังใจนะแต่สำหรับของเราแล้วเนี่ย ต้องพัฒนาครับต้องพัฒนานะครับโดยเฉพาะความต่อเนื่องความสม่ำเสมอในฟุตบอลลีกเนี่ยต้อง ทำให้สควอตทีมมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ ทดแทนกันได้ด้วยทั้งตัวสำรองที่จะลงมาเล่นแทนตัวจริงเนี่ยมันต้อง ต้องสูสีนะครับต้องมีฝีเท้าที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับแชมป์ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกปีหรือ ขบวนแห่วันนี้เห็นชัดกว่าแสนคนเหนือกว่าแชมป์ต่างจังหวัด อืมครับผม คุณโตเซนโฮมบอกว่าสิบเจ็ดปีที่รอคอยในที่สุดก็มาถึงสักทีใช่ครับ รอนานเหลือเกินนะฮะ แล้วก็มาถึงคุณนารีนารีนะครับบอกว่ากองหลังสำรองก็ยังมีรั่วอยู่บ้างช่วงที่กองหลังตัวจริงเจ็บเสียใจแทนเอริกเซนที่ไปแมนยูแล้วไม่ได้ชูถ้วยแชมป์ก็เห็นใจครับเอริกเซนในช่วงท้าย ของการค้าแข้งของเขานะครับอยู่กับแมนยูในช่วงที่มีปัญหาเยอะปัญหาเพียบนะฮะก็น่าเห็นใจ นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ก็ ก็มีถ้วยแชมป์อยู่บ้างนะก็มีถ้วยแชมป์อยู่บ้างในยุคของเทนฮากนะครับ กองหลังสำรองยังมีรั่วบ้างก็เป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดาก็ยังเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันยังทดแทนตัวจริงได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ที่มีแววจริงๆคือดันโซ่ผมชอบมากนะสำหรับกองหลังสำรองคุณณัฐพงศ์บอกว่าคราวนี้เลวี่ต้องใจถึงดึงเกรด A เข้ามาอย่างน้อยสองคนใช่ครับเห็นด้วย นะแล้วก็คุณสุภการครับบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยสเปอร์แชมป์สักทีดีใจกับซอนฮึงมินใช่ครับซอนฮึงมินเองก็นะมีทุกขลาภนิดนึงนะครับหัวเจ็บ <laughs> เออนะครับจากการฉลองเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเมื่อคืนก็ถือว่า happy ดี happy ดีไม่มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ ก็เป็นขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ สมกับเกียรติภูมิของสเปอร์นะครับที่เป็นแชมป์ยุโรปถ้วยรองนะฮะ เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ยิ่งใหญ่ ตื้นตันแล้วก็ หัวใจเต้นแรงนะครับ นะ ก็เป็นภาพที่เก็บเอาไว้ในความทรงจำนะครับแล้วก็ ผมว่ากลับมาย้อนดูทีไรเนี่ยก็มีความสุขทุกทีนะครับในช่วงห้วงเวลาเนี่ยนะฮะแฟนสเปอร์ดื่มด่ำกับความสุขได้เต็มที่เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนช่องนะครับด้วยการสั่งซื้อชุดกีฬา Warrix นะครับระบายอากาศได้ดีฮะซับเหงื่อดีและที่สำคัญเสื้อเชียร์ทีมชาติไทยก็มีให้สั่งแล้วนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยจะมีแมตช์แข่ง FIFA Day เดือนหน้านี้นะครับอีกไม่กี่วันนี้แล้วจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้วนะฮะก็ รีบๆเลยนะครับสั่งกันเข้ามาครับ แล้วกลับมาเจอกันนะครับหลังเกมกับไบรตันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันตรงนี้สวัสดีครับ